ทุกคนหลังจากรอคิวมาก็ไม่นานนะประมาณ10 นาที ก็ระหว่างรอก็สั่งอาหารเนาะแล้วก็ <laughs> ได้ขึ้นไปชั้น2เพราะว่าข้างล่างเต็ม ดูคนเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้กำลัง ขึ้นไปชั้น2ไปดูคนที่ชั้น2กันว่าเยอะไหม เพราะว่าต้องรอคิว อันนั้นมันมีเบอร์โต๊ะปะ นี่ของเรา ปู19ค่ะ ที่เนี่ยเป็นจอมเทียนนะคะ แต่ว่าจะเป็นโซนออกแนวแถวข้างนอกข้างนอกหน่อย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นร้านนี้เนี่ย คิดว่า 99% เลยเป็นคนไทยค่ะ เพราะว่ารสชาติก็จะเป็นรสชาติคนไทยเนาะ จะไม่เหมือนในเขตตัวเมืองพัทยา มันจะเป็นแบบรสชาติแบบผสม แบบปรับปรุงให้ฝรั่งกินได้ แต่ที่นี่คือรสชาติแซ่บๆ อร่อย
เอาเป็นแก้วธรรมดาได้ไหมคะ
ๆได้ค่ะ ธรรมดาแบบไหนอะคะ เหมือนแก้วน้ำ
เป็นแก้วใช่ค่ะแล้วก็น้ำแข็งถังเล็กไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะน้ำเปล่ารับไหมจ๊ะ
มาก่อนเลย เห็นปูป่ะ
จ้ะ เรามีปูดอลลาร์
ทุกคนน้องถือปลากระพงนึ่งมะนาวผ่านมาบอกว่ากินป่ะน่ะกินไหมที่พัทยาไม่มีขายนะ <laughs> หอมหอมมากับหม้อไฟ อืม
หอยแครงลวกเลือดมีไหมคะ
หอยแครงลวกติ๊บๆมาแล้วค่ะ โอ้ยกล้องมันดีมากอ่ะ อืม อันนี้นะคะ เก็บ เก็บครับ คนข้างล่างยังรออยู่ อืม กุ้งทอดกระเทียม อืม ทุกคนตอนนี้ เริ่มช้าแล้ว หมดไป2หอย เหลือ1หอยกับ1กุ้ง <laughs> ต้องลงไปกดเงินที่ตู้ ATM เนาะดีนะที่นี่เขามีตู้ ATM เพราะว่าเขารับเฉพาะเงินสดเขาไม่รับโอน <chuckles> เวลาแบบเวลาเราไปที่ที่เขาไม่รับโอนเงินอะจะเกิดปัญหาทันทีหรือว่าแบตหมด หรือว่าเน็ตช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย จะกลายเป็นคนแบบไม่มีเงินทันที เพราะว่า มันไม่ได้ไปตู้ ATM แล้วมันไม่ได้กดมาจากตู้ ATM แล้วบางทีอะกดมาแล้วอะมันก็ใช้ที่เงินสดไปหมดพอใช้หมดมันก็ไม่ได้ไปตู้ ATM อีก แล้วมันก็ไม่มีตังค์เหลือมันก็มีตังค์ อยู่ในแอปธนาคารแต่เดี๋ยวเนี้ยคนส่วนใหญ่ไปไหนเขาก็ใช้สแกนเอาทั้งนั้น ไม่ว่าจะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าจะราคา20 30 10 บาทก็มีก็สแกนกัน แต่ที่นี่เขารับเฉพาะเงินสด ดีดีอย่างหนึ่งที่มีตู้ ATM ในร้าน อาหารที่นี่นะคะ อาหารทะเลที่นี่คือสดทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวไม่สดนะคะ เพราะว่าคนเข้าร้านเขาเยอะมาก ร้านอาหารเขาอะก็จะแบบ เปลี่ยนทุกวันอะมาใหม่มาใหม่ทุกวันมาสดใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้นอาหารเขารับประกันได้ว่าสดอร่อย สะอาด <chuckles> แล้วครัวนี่ก็คือแบบครัวใหญ่มาก อาหารไม่ต้องกลัวช้านะคะ มานี่ก็คือ ไม่นานนะคะ ขนาดว่าที่เนี่ยตอนที่มาถึงเนี่ยคนเยอะมาก แล้วพอมานั่งรอก็อาหารที่ออกมาเลยก็คือเป็น หอยนางรมแต่หอยนางรมมันไม่ได้ปรุงรสอะไรเนาะมันก็มาก่อนเขาแล้วพอหลังจากนั้นก็เป็นหอยแครงลวกหอยแครงลวกมันก็ต้องต่อคิวนะแต่มันก็ไม่ได้ช้า แสดงว่าที่เนี่ยเขามีการจัดการที่ดี ไม่ว่าจะคนเยอะแค่ไหนอาหารเขาก็ออกเร็วแล้วก็รสชาติอร่อย ไม่มีผิดเพี้ยนนะคะไม่ใช่ว่าอาหารออกเร็วแล้วรสชาติไม่อร่อยก็คือ อาหารออกเร็วแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมด้วย เพราะว่าที่เดินผ่านมาผ่านครัวมาเนี่ยคือพ่อครัวแม่ครัวเยอะมาก ถ้ามาพัทยามาลองนะคะอยู่ที่หาดจอมเทียนเกือบๆสุดหาดจอมเทียนน่ะค่ะ ร้านปูเป็นมาลองกันดู เดี๋ยวพอออกจากที่นี่แล้วเดี๋ยวจะโชว์วิดีโอนะคะเป็นถนนเลียบชายหาดจอมเทียนไปว่ามีคนเยอะคนน้อยแค่ไหนแต่ตอนที่มาเนี่ยก็คือแบบรถยนต์จอดข้างทางเนี่ย เต็มเต็มนะคะไม่มีที่จอดแล้วก็จะมีคนนั่งอยู่ที่ชายหาดอะ อยู่ประมาณหนึ่งเลย คนออกมาแบบนั่งรับลมแล้วมันก็จะมีเป็นอาหารที่อยู่ เรียกอะไรอะที่เป็นมอไซค์พ่วงมาขายอะ จะมีขายอยู่ริมถนนเยอะเลย แต่ทีนี้ก็จะมี เทศกิจคอยจัดระเบียบให้กับเมืองพัทยาอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะกีดขวางการจราจรเนาะถ้ามาขายอาหารที่ริมถนนอย่างเงี้ย ก็เทศกิจเขาก็จะช่วยดูแลตรงนี้เพื่อให้การจราจรไม่ติดขัด แต่ก็ ถ้าสมมุติว่าเป็นวันหยุดยาวหรือว่าเป็นวัน ที่ มีคนมาเที่ยวพัทยาเยอะๆ ช่วงวันหยุด weekend อย่างเงี้ยค่ะศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย แถวเนี้ยก็จะรถติดเพราะว่าถนนมันเดินได้แค่ ช่องเดียว อีกช่องหนึ่งก็คือจอด อีกช่องหนึ่งก็คือวิ่ง สรุปว่าไปกลับก็สองช่องแค่นั้นนะคะ แซงก็แซงไม่ได้ แล้วก็ต้องระวัง รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่ง ผ่านไปผ่านมาด้วย ขับรถที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากกรุงเทพนะคะ ต้องระวัง ทุกคนตอนนี้ร้านปิดแล้วนะคะ ครัวปิดนะคะ แต่ว่าก็ยังนั่งได้อยู่ ก็ยังมีคนประปรายนั่งอยู่นะ นี่ที่นี่มีตู้ ATM ให้ด้วยนะ การคอยเก็บจาน ดูจากจานนะคะ ที่เหลือเยอะมาก ให้ดูถึงว่ามี ลูกค้าเยอะมากที่นี่ ทยอยกลับไปแล้ว เดี๋ยว จะถ่ายวิดีโอโชว์ ถนนเลียบชายหาดจอมเทียน ตรงนู้นเป็นทะเลนะ เป็นหาดจอมเทียน โอ้มีแฟลต ก็จะมีคนมานั่งที่ชายหาดประปรายนะคะ สองแถวไปคันหนึ่ง